วันนี้แม่พาพี่ข้าวฟ่างและเหล่าเดอะแก๊งมาให้อาหารปลาค่ะ ก่อนจะไปให้อาหารปลาก็ต้องมากดอาหารก่อน และนี่ก็คือตู้กดอาหารปลา ได้อาหารปลาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันค่ะ เดินมานิดเดียวก็ถึงที่ให้อาหารปลาแล้ว ตรงนี้มีบันไดไว้ให้นั่ง เราสามารถนั่งให้อาหารปลาตรงนี้ได้เลย ปลาตีน้ำแรงมาก
อุ้ยปลาดุกอาปาก
ส่วนน้องข้าวกล้องก็คือสนุกกับการให้อาหารปลามาก ดูตื่นเต้นดูว้าวตลอดเลย มีความอยากทำเองไปซะหมดทุกอย่างแล้วก็ไม่กลัวอะไรเลยไอ้เต้าข้าวกล้องดุกดิกตลอดเวลา ส่วนพี่ข้าวฟ่างก็สนุกไม่ห่วงแม่เลย เพราะวันนี้เข้ามากับเหล่าเดอะแก๊งของเขา ดูสิทุกคนปลาเยอะมาก แล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยนะแย่งอาหารทีน้ำกระเด็นใส่เปียกหมดเลย ให้อาหารปลาด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปให้อาหารปลาด้านบนต่อ อุ๊ยอุ๊ยมีคนแย่งอาหารปลาพี่ค่ะทุกคน ฉลาดด้วยนะรู้ว่าตัวเองให้ด้านบนไม่ได้ ก็เอามาให้ตรงปล่องนี้แทนละกัน ดูความอยากให้อาหารปลารีบไปหน่อยหน้ากระแทกเลย ให้อาหารปลาเสร็จแล้วเราก็จะมาไหว้องค์พระใหญ่กันค่ะ ดูตาเขากล้องสีน่ารักอีกแล้วเสร็จแล้วเขากล้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะ